Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะครับวันนี้เราจะไปทุ่งดอกกระเจียวหรือทุ่งบัวสวรรค์กันนะทุกคน นี่ผมออกสายมากเลยผมตื่นตี 4นะ ผมตื่นตี 4แต่ว่าออกจากบ้าน กี่โมงเนี่ย ตายแล้ว ตอนนี้เวลา 6:17 น.นะทุกคนแต่ทำไมมันเช้าเร็วมากเลย ผมก็เลย ไม่ได้เอะใจอะไรเลยโอ้ออกมา6 โมงน้ำตาจะไหล แล้วหมอกจะมีให้ไหมเนี่ยทุกคนแล้วฝนไม่ตกด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราไปดูแล้วกันนะว่า ในช่วงที่ฝนไม่ตกเนี่ย จะมีหมอกหรือดอกจะสวยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าบางหรือยังนะทุกคนนะ ก็เหมือนยังไม่เต็มที่นะยังไงเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับกับทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ครั้งแรกของเราในชีวิต และเราอาจจะมีโอกาสได้มาซ้ำหลังจากที่ถนนเส้นนี้เสร็จแล้วนะครับ ไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับอีก40 กิโลนะครับทุกคน ไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับกับช่องอ้วนพางทะเลบูรพานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียว นะเดือนมิถุนาปลายเดือนนะจะเป็นยังไงไปติดตามชมครับ หลังจากที่เราเลี้ยวมาเมื่อวานนะทุกคนนะเราก็เข้ามาเส้น ที่เรามาไปชมกังหันตัวแรกเนาะเมื่อวาน ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณ30 โลนะครับ ที่มุ่งหน้าไป ทุ่งดอกบัวสวรรค์นะหรือว่าทุ่งดอกกระเจียวนะทุกคน นี่เมื่อวานเราออกมาจากทางนี้นะกังหันแคมปิ้งนะครับ ออกจากทางด้านซ้ายเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราตรงไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทางถนนก็เป็นถนน2 เลนนะเหมือนมีผ่านชุมชนนะครับ ไงก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขากลับผมน่าจะได้ย้อนกลับทางเดิมเพราะเห็นเขาว่า ทางนี้ไม่สามารถไปต่อได้มั้งเราต้องย้อนไปด้านหลัง ถ้าจะเข้าไป เขื่อนป่าสักนะครับ โอ้เดี๋ยวมาชมจุดชมวิวตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับกับเส้นทาง ของทุ่ง กระเจียวนะครับ เดี๋ยวไปชมกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 แล้ว โหพระอาทิตย์ ขึ้นโคตรเร็วเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันครับกับทุ่งดอกบัว สวรรค์นะครับหรือทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ป้ายบอกอยู่นะทุกคนช่วงเดือนมิถุนาถึงสิงหาเนาะ มิถุนาก็เดือนนี้นี่ นี่มีป้ายใหญ่มาก ทุ่งดอกกระเจียวยินดีต้อนรับ บอกอีก14 กิโล หมอกเหมิกไม่มีเลยนะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเราจะโชคดีหรือเปล่าเขาบอกว่ามีตั้งแต่ช่วงมิถุนาถึงสิงหานะ ระยะเวลาประมาณมิถุนากรกฎาคมสิงหาประมาณ3 เดือนนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวบาน โอเคเราก็ไปเดือนมิถุนาแล้วก็น่าจะมีลุ้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับนี่ก็เส้นทางนะครับ เดี๋ยวขากลับถ่ายป้ายซะหน่อยเนาะ เราไปเรื่อยครับยืนพื้น80 100ประมาณนั้น ไม่รู้จะรีบไปไหนเพราะเวลาว่างเราเยอะ สาธุ บอกอีก14 กิโลทำไมเลขกิโลไม่ยุบเลย กลับไปเนี่ยเราต้องเช็ค ชุดข้างเรามั่งแล้วรู้สึกเสียวๆยังไงรู้ทุกคน เห็นเขาหลุดกันหลายคนเหลือเกิน ขอให้จบทริปนี้ก่อนนะก่อนจะเป็นอะไรนะ เราขี่ขึ้นเขาใช่ไหม เส้นทางแอดเลิฟ6 กิโล ไม่แอดเลิฟมาคนเดียววันนี้ บ้านไร่พัฒนานะครับ ชื่อหมู่บ้านเขานะครับ โอ้ขายทุเรียนแต่เช้า เราถึงนี่หน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วนะครับ เสียค่าใช้จ่าย ผู้ใหญ่40ค่ารถจักรยาน20ชำระตรงไหนครับ อ๋อขอบคุณครับพี่ ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ เห็นเขาว่าให้จอดรถเนาะ เราก็ ไปขึ้นรถรางนะเขาว่าอย่างนั้น นี่เขาให้มาจอดรถด้านในนะหลังจากที่เราเข้ามานะทุกคน ตรงนี้อะมั้ง นั่งรถราง ตรงนู้นหรือเปล่า เริ่มงงเริ่มงง มีบริเวณที่กางเต็นท์ด้วย น่าจะตรงนู้นนะครับ ไม่เคยมาด้วยนะทุกคนนะครั้งแรกของเรา มีที่กางเต็นท์มีบ้านพักนะครับ แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับทุกคน นี่เราก็มากับพี่ รุ่นพี่เหมือน เป็น กองทัพบกดุริยางค์นะครับพามาทัวร์วันนี้ เหมือนรุ่นพี่พารุ่นน้องเที่ยวเลยนะวันนี้ อ๋อ มีจุดกลางเต็นท์นะพี่ตรงนี้ ตรงครับ
นี่ครับ
อ๋อ เป็นไกด์เลยนะวันนี้นะพี่
ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาก็เอาเต็นท์มาเองถ้าไม่มาก็ติดต่อ
อ๋อ
เช่าที่นี่
นี่ก็มีที่เช่าเต็นท์นะครับ
แต่ส่วนมากเอามาเองกันทั้งหมดครับไม่ค่อยมีใครมาเช่า
ใช่ครับส่วนมากพวกสายกางเต็นท์เขาเตรียมอยู่แล้วเนาะ วันนี้มีค่าเยาวชนด้วยเหรอพี่
มีค่าเยาวชนมีบ้านพัก เหมือน เรือรับรองทั่วๆไป
นี่เราเข้าไปไกลไหมครับ
อะไรนะ
เข้าไปไกลไหมพี่
โลครึ่ง
อ๋อ
เป็นทางลาดชันจากตรงนี้ขึ้นไปอีก ความสูงอีกประมาณ150 เมตรระดับทางดิ่งเลยนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ จากนี้ไปจากตรงนั้นมาประมาณกิโลครึ่ง
ครับ
จากตรงนี้ประมาณกิโล2
อ๋อ
อันนี้เป็นสามแยกตัววาย
ผาสุดแผ่นดิน ผมก็เพิ่งหาข้อมูลเมื่อคืนนี่แหละแล้วก็มาเลย <laughs> ไม่ค่อยชอบแบบวางแผนบางทีวางแผนแล้วไม่ได้ไปตามแผนสักที โอ้
อันนี้ก็ลานหินหน่อ
อันนี้ ลานหินหน่อเหรอครับ
ประมาณ180 ถึง 220 ปีแล้ว
อ๋อ นี่ลานหินหน่อ
จูราสสิก เหมือนภูพานอย่างเงี้ยเป็นหินชนิดเดียวกัน
ครับ
ทุ่งที่สอง
อ๋อพุ่มที่สอง
จะมี สกายวอล์กเดินต่อจากช่วงต่อช่วงที่หนึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้เป็นลานพักนักท่องเที่ยวนะครับแต่ศาลาพักนักท่องเที่ยวแต่ส่วนมากรถจะไม่จอดรับตรงนี้นะครับ
อ๋อ
รถจะจอดรับข้างบนที่เป็นลานจอดรถ
ปกติจะเยอะกว่านี้ไหมพี่พวกดอกไม้เนี่ย
ถ้าโอ้ยเมื่อ3 ปีก่อนอะเยอะกว่านี้แต่ตอนหลังเนี่ยไม่มันแล้งจัดไง
อ๋อ
อันนี้เป็นลานจอดรถหลัก
อ๋อ
ที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นรถลงรถได้ที่นี่
แล้วเวลาถ้าเกิดนักท่องเที่ยวลงต้องลงเป็นจุดไหมอะพี่
ใช่ แต่เราบางครั้งเราก็ อย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้พอเบียดได้ก็จะจอดให้แต่ถ้าไม่ไหว
อ๋อ
ถ้ารถหนักจริงก็ไม่จอดอันนี้ทุ่งที่หนึ่งทุ่งนี้จะบานประมาณ
อ๋อ
35% ดอกจะเยอะกว่าทุ่งที่สอง
อ๋อ เออใช่ช่วงนี้ ดอกเยอะกว่า แล้วพวกหญ้าอะไรเขาก็ยาวอยู่ประมาณนี้เหรอพี่
เป็นหญ้าที่คลุมกระเจียว หญ้าเพชร
อ๋อ
กับหญ้าคาหญ้าคาเพชรก็เหมือน อะไรนะ ไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ความสูงมันก็ได้ประมาณ3 เมตรถึง5 เมตร
อ๋อ อ๋อทางชันทางชัน
แต่ถ้านักท่องเที่ยวจะเดินลงแบบเข้าไปอยู่นะผาสุดแผ่นดินเดินลงมาเนี่ย มันจะมีทางเดินธรรมชาติประมาณ350 เมตรเดินลงมาที่ทุ่งดอกกระเจียว
อ๋อ
แต่ถ้าเดินฝั่งนี้2 กิโลจะถึงลานจอดรถ เป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติแล้วก็มีทุ่งดอกกระเจียวขาวอยู่ข้างหลังเป็นป่ากระเจียวขาว
อ๋อ อันนี้ใบนี่เขาเรียกอะไรพี่
เนี่ยเพชรที่เป็นเนี่ยที่แหลมๆเนี่ย
อ่าแหลมๆเนี่ย
เพชร ไข่เพชร
ไข่เพชรเหรออ๋อ
หญ้าเพชร มันจะแบบช่วยคุมกระเจียวไม่ให้เพชร
เหมือนดอกหงอนไก่เลยเนาะ
นะฮะ
มีหนามฮอด้วย อืม
เดินขึ้นไปข้างบนผาสุดแผ่นดิน จะ เป็นผาสุดแผ่นดินที่มี อาณาเขตติดต่อกันสามภาคเหนือกลางอีสาน
อ๋อไกลไหมครับเนี่ย
นี่เดินไปประมาณ50 เมตรก็ถึงแล้ว
นี่คือผาสุดแผ่นดินนะทุกคน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้าผาหน่อย หอบเลยนะ <laughs> นานๆวิ่งที แบตหมดว่าแล้วเชียว โถ นี่ ยอด หอบแดก โหสุดยอด ทุกคน โห โคตรสวยอะ แล้ว ผาสุดแผ่นดินนะครับ ความสูง846 เมตร เฮ้ยเหนื่อย นานๆวิ่งที นี่นะครับ สุดยอด บรรยากาศโดยรอบนั้นทุกคน นี่ครับ ดินแดงสามภาคนะครับ
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.